ร่างกฎหมายเยียวยาชาวอเมริกันที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด-19 จำนวน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของประธานาธิบดีโจ ไบเดน ผ่านอุปสรรคในขั้นตอนสุดท้ายของรัฐสภาไปได้อย่างไม่มีปัญหา เมื่อสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐหรือสภาล่าง ลงมติรับรองร่างกฎหมายดังกล่าว ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวนมหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ ด้วยคะแนนเสียง 220 ต่อ 211 เสียง โดยไม่มีสมาชิกของพรรครีพับลิกันออกเสียงสนับสนุนแม้แต่คนเดียว นับเป็นชัยชนะครั้งสำคัญครั้งแรกของประธานาธิบดีไบเดนในการบริหารประเทศ เงินจำนวนมหาศาลนี้แบ่งเป็น 4 แสนล้านดอลลาร์ เพื่อช่วยเหลือโดยตรงให้ชาวอเมริกันคนละ 1,400 ดอลลาร์ ส่วนอีก 350,000 ล้านดอลลาร์ เป็นเงินช่วยเหลือรัฐบาลส่วนท้องถิ่น และรัฐต่างๆ นอกจากนี้จะขยายเวลาให้เงินช่วยเหลือคนตกงานอีกสัปดาห์ละ 300 ดอลลาร์ ไปจนถึงเดือนกันยายน พร้อมเพิ่มเงินทุนสำหรับการแจกจ่ายวัคซีน เพิ่มส่วนลดภาษีสำหรับครอบครัวที่มีบุตร และช่วยเหลือภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวไทย MCOT และสำนักข่าว TNN ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปของเรา สวัสดีค่ะ